สวัสดีค่ะพี่น้อง
พบกับรายการคุยข่าวยามเช้านะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เวลา
ก็คือบนัดกันสักก้อนเราจะถามเวลาก็ได้เออที่หากว่าฟ้านี่แหละพี่น้อง
ตีห้า ตีห้ากว่าๆบ่ทันได้จบได้พี่น้องอีกสี่ฉาก
กว่า เนี่ยกว่ากว่าเท่าไหร่
กว่าตีหกโมง <laughs>
ก็ว่าหกโมงหรอสัน
มื้อนี้ว่าโทรกันแห้งเลยถ่ายคลิปอยู่ <laughs>
พระเจ้าโซกันแห้ง
อัน โอ้ย
โอ้ย เพิ่นล่ำ
ตี เดี๋ยวก่อนอายฉันมา
แต่จะไปล่ำก่อนนางเอก
ก็ <laughs> ได้ก่อนเนาะ
ให้หนุ่มมันยายจะเมียนนางอยู่บ้านอีกนะ
อัน มื้อนี้ว่าท่านในพระไทยเพิ่นอยู่ก็เลย คันบ่ทายพี่น้องก็สิถามหา
เอาคอยให้โซกระถามเข้าถามมาเจ้าเจ้าเจ้าแบบไม่เข้าเดี๋ยวคนยังถามหาเลยว่าพี่น้ำไปไหนแล้วพี่น้ำขายเลขไหมพี่น้ำทำอะไรให้กิน
เออ
พี่น้ำได้อะไรมาฝากถาม
มีแต่สิมารอกิน
ลองไปติบัดนี้
แต่ว่า แฟนคลับพระเอกโบพอดีดีเพิ่นมาเบิ่งหลายหลาย อันมีกาวติดขนตา
วันมาหาเขาวันมาหาแต่แนวใดตรงนี้พี่น้อง
บ่ได้เอามันหลุดเห็นบ่นี่ ก็
ก็บ่รู้แต่ในยางดูกระโดดเนาะ
แจ้งหน้าได้สองทุ่มพุ่นเนาะ
เตียงยางตะเวนเถอะ เอาโหลดอันนี้เอาโหลดเอาให้
มีอยู่
กี่
ไม่ก็นี่อีก <laughs> มันเมียนแล้วตัว
เนี่ยเขาได้ว่าคนเนาะ เมียนมายังไงเดี๋ยวเขายังว่าร่วมจับจบเรื่องจบเรื่อง
โอ้เพิ่นยังเพิ่นใส่กาวสมัยใหม่อยู่ว่าเป็นใส่หลอดม่วงแบบบีบ เพิ่นยังนั่นมินคืออย่างพระราเนานี่
ให้เป็นเส้นเป็นเส้นจนที่ย่องว่าจะไปขายแกงยางก่อน
เออ ว่าบัดยามสิติดต้องลอกนี่ก็ออกก็ได้ลอกกันเก่าออก
อืม
แต่ว่าเนียนคือหยังนี่เด้อหลอดม่วงๆหั่นเด้อ
อัน อันนี้ติดละเนียนแล้วสสิแหงกันที่บัดนี้ เอามันสิเตยล่าละติดอยู่ที่คนตาต้องเป๊ะบ่
เอาบ่ติดจังได๋เบิ่งตานี่คนเงางามนำคนตาถ้าเกิดเบิ่งตาจังแน่ นี่หากมีคนตางามแถวบ้านเบิ่งหากบ่มีคนตาดูคือจังแตนตอดนี่
เพิ่นได้เห็นมันมาตอดคักตอนนี้นะเตียนก็ได้เนี่ยคุ้มตามันบ่บอดมันติ
พี่น้องพระเอกโบเพิ่นย่องข่อยเพิ่นว่าอยู่เทิงเวทีข่อยงาม
ทำทาบอกไปสั่นละพี่น้องที่ตรวจเพิ่นเพิ่นผู้ยองเพิ่น
หึ คือว่าซั่น
ทำทาหย่องไปสั่นละ
อืม
ลองให้ดีใจ
บ่ได้แท้มันตดล่อหมาซื่อๆตัวนี่
มันมักตดติมันมักดมตด นึกว่าขี่ไปสั่น โอ้ยตั้งใจรอค่อยทา
จนเวลาลำลวงพี่น้องเอ้ยว่ามันสิเตยล่าบ่ได้แท้ให้ลำจบเลี้ยง
โอ้ยบ่คล่องก็ว่าไปนะ
ไปโดนละ เป็นโกดออดเตยล่าแล้วดิที่แรกวันนี้นี่บ้านการเหลืองตั้งเป็นสุปีต้องจบเรียง ว่าพี่น้องทั้งนี้ผู้เฒ่าก็สู้ตายเด้หั่นน่ะ
คนดังเมืองหลายๆพี่น้อง
นั่งเบิ่งแล้วเนาะ
คนเมืองดังหลายคน
เอาเลี้ยงเอาเล่าแหม
อืมคนดังเมืองดีกว่าคนเต้นอีกหลายคนเต้นอีก
นั่นแล้ว
คนเต้นเขากัน
พี่ไก่เขามาร่ำเรียงอย่างฮือ อันถ้าท่านได้รับเงินเต็มผ้าไปเฮือพี่หน่อยปีไก่ เนาะ เพราะว่าเอาเฮาบ่ได้มาช่วงนี้เนาะเฮามาช่วงหลังๆรอๆนั่นแล้วพี่กาย
เงิน เงินเต็มผ้านางเอกซื้อหยัง
นวลพิมพ์
นวลพิมพ์
นวลพิมพ์หาบกระตากลมข้ามเขตแห้มคืนขอท่านนี่เด้นางเอก อี วี เอส นี่ผู้ไปขอ
โอ้ขอเพิ่นบ่เคยเบิ่งอัน
พี่หน่อยอัดเลือกแรกเลยเด้น้องเงินเต็มผ้าเนาะงามหลายสูทสีน้ำเงินบูออกมาบูออกจากผ้าม่านมาหั่น
บวกมาเลยติ
เออบูออกจากผ้าม่านมาแล้วก็วายลง
ว่างได้บัดนี้ก่อนเปิดตัวเอา
ว่าท่านได้ว่าเพราะว่าอันมาว่าไหวพ่อกับแม่ก่อนว่าท่านได้อันนั้นพ่อกับแม่สิถามว่าอันระหว่างสุดใจกับคำเหมือนลูกมักผู้ใดยังสินะ
เอาบ่ได้ อันครอบครัวนวลพิมพ์นี่มีหรือบ่มี
มี
รวยอยู่บ่
โอ้โอ้หมายถึงว่าเป็นคนมีเงินบ่ตี
แม่น
บ่บ่ถือกับว่าทุกข์เนาะเป็นคนกลางๆ
ไทบ้านเฮานี่บ่
เป็นคนกลางๆให้บ้านเฮา แต่ว่าผู้นพระเอกอ้ายกับน้องพระเอกหั่นสิเป็นคนเป็นลูกเมียน้อยแต่ว่าหั่งพ่อหั่งเป็นเศรษฐีจังซี่นะ แต่ว่าพ่อหั่งบ่ทันได้ปั่นมูลปั่นมัง
เฮ้ย อืม
เลยให้ลูกทั้งสองคนนี่ระหว่างลูกเมียน้อยกับแม่ใหญ่นี่ไปหาค่ากำปั้นหมายถึงว่าไปหาเงินโดยที่บ่ได้มีเงินลงทุนนี่มาให้พ่อผู้ใดหามาได้หลายพ่อก็สิปั่นให้หลาย
อันกาขาวนั่นคือหยังสันกาขาว
อันนั้นตีนสร้างเหยียบปากนกต้นน่ะ
โอ้
กาสี
โอ้คนละโอ้คนละคน
คนละเรื่อง
มาใหม่พี่น้องบ่ได้รู้จักเรื่องเล่าเพิ่นอันลำเรื่องเพิ่นหลายหลายทางระเบียบแต่ว่า เฮามันบ่ได้บ่บ่ได้เบิ่งหมอลำคือบ้านล่ะเนาะ
กาสีกับมวน
เงินเต็มผ้า
เงินเต็มผ้าบ่ทอมีปัญญาเต็มพุง
เป็นสุภาษิตตัวนี้เนาะ
อัน แมนผู้บัดที่นี่ผู้ลูกเมียหลวงนี่ ผู้โตโกงนี่ ก็เลยเอาเงินมาตั๋วพ่อแม่หนนะจริงๆว่าเป็นเงินหามานำกันก็เลยมาตั๋วก็เลยไล่อันผู้พ่อก็เลยไล่อันแม่พระเอกหนีไล่เมียน้อยหนีแม่นอันปราบแคนี่ล่ะ
อันปราบแค่นะบ่นี่ โอ้นางปราบแค่ อัน
หนีก็ไปตั๋วผู้สาวเขา
หิวกะตาขอเขาอันที่ไปขึ้นเฮือนไปพ้อกับ
อืม บัดที่นี่หลังจากนั้นนวลพิมพ์ก็ได้กับบันสุดใจกับบัดที่สุดใจก็กินแต่เหล้าเมาแต่ยาก็ได้ลูกได้หยังน้ำกัน
คำเหมือน อืม
ก็ถูก ถ้าเหมือนกับไปหาค้าหาขายวิชาเจ้าของไปเรียนมาน่ะ
รวยบ่คำเหมือนน่ะรวยบ่เออ
รวยบัดที่นี่รวย
เป็นเศรษฐีเลยติ
ก็ไปหาคว้าเข่าก็ไปพ่อเยี่ยนผู้บ่าว นวลพิมพ์หาบกระตาคม
นอนพี่มันได้ได้กับอ้ายเจ้าของติ
บ่เป็นอ้ายเจ้าของ
เป็นไผซั่น
อ้ายอ้ายพระเอกไหม
บ่อ้ายเออเอออ้ายพระเอก
อืมได้กับอ้ายพระเอก
อ้ายอ้ายผู้บ่าวเจ้าของ
แม่นอ้ายผู้บ่าวเจ้าของเพราะว่าแต่อ้ายผู้บ่าวเจ้าของนี่มาตั๋วว่าผู้บ่าวหั่นไปได้เมียใหม่แล้วมัน
อืม อืม
เป็นบ้ามันไปเสียอีหยังสินะ มันบ่มาแล้วอิหยังสิแหม เรื่องเล่า
ไปจังไดต่อบัดนี้เว้าให้จบตอนจบ
เอาก็ได้ลูก อันผัวกับเมากับมาตีมาหยังขาข้อไปหาขอเข่าขอท่านเฮี้ยนสั้นให้หน้าหลายๆก็ขายถิ่มเบิร์ดจังสินะขายกินขายลินขายเที่ยวเบิร์ดก็เป็นเรื่องชีวิตบ้านๆก็ไปขอเข่าก็ไปพ่อเฮี้ยนผู้บ่าว
เป็นมากินน้ำกินทาซะก่อนนี่บ่
เออ เอานี่คันหมู่ข่อยขึ้นไปหันหมู่ข่อยสิบ่มีลูกอีกตี
แน่ แต่ว่าเฮ็ดแนวอื่นเลยติเดี๋ยวนี้
<laughs> จะ เอาไปนำนางเอกเนาะ
ติ บัดนี้สรุปตอนมาพ้อกันแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้เด้อ
มาพอกันแล้วเขาเก่าเขาไปส่ง เขาเขาไปส่งเฮียนผัวกะตีอีก
อืม ก็ตีได้ตีดีแต่ผัวก็ได้ไปคือว่าไปตีมวยพู้นน่ะ
ตีว่าดัน ตีว่าดัน มันลอยไปหาผู้บ่าวเก่ามันมาได้เนาะใหญ่เนาะ
โอ้
ลอยไปหาผู้บ่าวเก่ามันมาเป็นวันวันสั้นขาบ่มาเป็นจังสินะ
เออ ก็เลยสูนให้เมียว่าไป
อืม
หาน้องเจ้าของ
ลูกหันกระถือกจับ ไปลักปลาเพราะว่าพ่อใส่ไปหาลักปลามาเป็นกับแก้มยังสิแหมผู้ใหญ่บ้านกระจับ ส่วนนั้นพระเอกส่วนนั้นสุดจะเออข้ามเหมือนน่ะกลับไปได้กับอัน นางเอกอยู่ในเมืองได้กับอันเป้ารัศมีมณีโนมสมัยอาซีดีนะ
บ่ ในณปัจจุบันนี้เด้ซะ
ณปัจจุบันนี้มาล่ำบ่จูบ
บ่ฮอดพู้นติ
บ่ฮอดพุ่น
ลำจบฮอดฉากใดปัจจุบัน
ปัจจุบันฮอดฮอดฉากขวาเข่าเท่าน้อยใหญ่เนาะไปขวาเข่า
เรื่องมันยาวแรงบ่
มันยาวมันจะฉากไง เออลูกเคยตีกับแม่เฒ่า ต่อฉากขวาเข่าหั่นล่ะหลังจากไปขวาเข่ามา มันอัน เรียงมันยาว
เพลง
ของใครได้อีกล่ะนี่
ท็อปไลน์เดะนี่ Wi-Fi ท็อปไลน์เด้อนี่เสียงอีสาน
นี่ ฮัลล่ะ คุยกันสัพเพเสเฮราไปพี่น้องก็ยุ่งสิล่ะ
แม่นมันค่อนสิแจ้งจั่ง
มันก็สิแจ้งรอฉาก
จั่งบ่ได้นอนเพราะว่าบ่นอนเดะนอนมันสิ มันเสียงไหลเรอไหลเรอไปทั่วทีป
บัดที่นี่สินอนนี่คือสิกับสิไปนอนร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดพู้นแหล้วมันบ่ไกลสองชั่วโมงหนึ่ง มันจั่งบ่ได้
ร้อยกว่าโล
แม่นตื่นมาก็แม่นกลับไปงานโลดยังบ่ได้ขับรถไกล
แม่น แล้วเมื่อคืนมื้อฉันนอนอยู่อุบลมันก็บ่ไกลเนาะอุบลมันนี่ก็เจ็ดสิบโล
ทุกข้อยมานอนอยู่นี้นี่หน้าบิ๊กซีนี่
เด้
สามร้อยห้าสิบ
นอนอยู่อุบลสองร้อยแปดสิบ
เนี่ย
เอาคันซันนี่นั่นสิได้ถามสิว่ามันเป็นไผ ไผนี่
มาถือกกระดอกกระเดียแท้
สองร้อยแปดสิบ
เตียงสองร้อยสิบเตียงคู่บ่
เตียงคู
ห้องจักแอร์จักโต
สิบสี่จะว่าสะบั้นมี รถ <laughs> เอ
ย้านแต่แพ้เนาะคันว่าคุ้มก็คุ้ม
แอร์รถก็บ่ได้
แต่ห้างก็บ่คุ้มปานนี้
น้ำหาขวดไหมแล้วคนเอามาไปให้
โอ้กินผู้เดียวน่ะ
เออในห้องปกติ
ต่อคนแม่นบ่หาหาขวดนี่
ต่อคนปกติเพิ่นเสียนเอามาไว้แค่ขวดสองขวดเนาะ
ย้านได้เลื่อนหลายพี่น้องเว้าคักๆถุงผ้าเช็ดผ้าเช็ดเท้ามีจักอัน
ห้าขวด สี่
คนจั่งใดสิมีสี่อันสี่ตีน
ประตู ประตูทางเข้าประตูห้องน้ำประตูออกไปหลังห้องมีประตูหลังห้องมีระเบียงชมวิวพุ่นดิ
ปานนั้นติเดี๋ยวนี้
อืม
รอบรอบรอบห้องแม่นหยังนั่นบัดนี้
ป่าไม้
เป็นตาย้านแท้ว่าเถียงนาบ่นั่นเว้าอยู่นี่
ทุ่งหญ้า <laughs>
มันเฮือนห่าง
ผ้าเช็ดตัวหกผืนแม่เพิ่นเอามาไว้เช็ดแม่
เอามาเช็ดเอามาเล่นนั่นมันฮ้อนผ้าอิหยัง
พื้นทอผี
มันห่มลงแล้วนะ
<laughs>
ห่มได้บ่ตอนนั้น ฟักบัวจักอันบัดนี้
หก แบบจุ่มลงใส่กัน
สิบ่ซ้ำมันน้ำพุอยู่กลางไฟแยกไฟแดงพุ่นติ
แต่ว่าเรื่องนี้นะดีเรื่องอันเงินเต็มผ้า ผู้เรากันว่าทั้งศรีสะเกษแบบว่าทั้งนั้นบัดที่นี่ฉากคอเขานะ ฉันลงไปขอตารางผู้ได้มือใดผู้เราฟังน้ำดีๆได้ได้กับโฮมโฮมโฮมไว้แล้วก็ปั่น
ได้กันตลอดติ
อันปีไก่พี่แต้วเป็นนวลพิมพ์ ได้ปั่นเงินกันเนาะพี่แต้วเนาะ ไปคว้าเขาอันแม่ปีกายนี่เนาะได้เงินดี เมื่อน ยุศรีสะเกษนี่เราอยู่ทางบ้านอันนั้นได้อันเงินพันกว่าบาทขอเขาผู้เฒ่าเออบัดที่นี่มันเป็นอีหยังที่แบบว่า
เขาฟังลำดี
มันเป็นตาสะอ่อนหันแหมเป็นตาสะอ่อนหมายถึงว่าผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเปิดเอาเงินที่เพิ่นพาไว้เสียในนี่ มาใส่มือให้เฮายามมื้อเช้าเตยละแม่เอาลูกเอาโอ้ยแม่บายแน่อย่างจังซี่แม่ เพิ่นสะอ่อนหมอลำ
แม่นเอาคันลำเรื่องอีหลีมันจั่งซั้น
คันเฮาเรียน คันเฮาเรียนถึงเรียนอันนั้นเพิ่นอันนั้นแม่น
เขาเจ้ามาฟังเอาเรื่องเขาเล่า บัดนี้แถวนครแถว หนองคายเด้บัดนี้ฟังดีบ่
เปียกปีกายบ่ค่อยได้ไปหนองคายไปแต่นครพนมบ้านตองบ้านหยังสิกะเนียน
หน้าแก่ฟังแดง
แม่น งานโซนทางผุนบ่ค่อยมีปีกายมีแต่ มีแต่ศรีสะเกษปีกายศรีสะเกษหลายแล้วก็ภาคกลางทาง เอาพี่น้องแค่นี้ล่ะ ให้พระเอกโบ้เพิ่นไปแปลงฟันฟันที่เต้ยล่าเรา
เอาท่านแปลงวันเสาร์เนาะธรรมดาล่ะมีกินแน่
ภาษาเศร้าเนาะฉันว่าได้เปลี่ยนแต่เมื่อวานนี่ดิ
ขนาดทวนลมนี่
ไปแล้วค่ะพี่น้อง
เอาครบนาทีแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะครบนาทีแล้ว
บัวมันเพลงลิขสิทธิ์
ค่อย หนวดขึ้นค่อยเฒ่าได้นี่ได้ลูกลูกก็เป็นบ่าวแล้ว
มันเพลงลิขสิทธิ์ แม่ขอกับสิบาทหนวดก่อน
หนวดจะผู้หญิงจะที่มีหนวด ผมงอกสำหรับผู้หญิงก็ได้เอาแป้งใส่เอา
ดิ ว่าให้บ้านหนวดดิเอาไปแล้วค่ะพี่น้อง